เร็ว
วางมีดลง วางมีดลง
วางมีดก่อนเร็ว
วาง กูบอกวางมีด
วางมีดก่อนเร็วคุยกันไม่มีอะไรคุยกันก่อน
ลบ ออก วางมีดลง ใจเย็นๆ วางมีดลงมาคุยกัน วางมีดลง
ก็วางมีดลงก่อนเร็ว
วางมีดลง
อย่าทำอะไรยุ่งยากวะ เร็ว
วางมีดลง คุยกัน มีอะไรเครียดวางมีดลงมาคุยกับพี่ดีเร็ว ฮะ ยังวางมีดลง
ไม่มีใครยิงไม่มีใครจับอะไร วางมีดก่อนคุยกัน
วางมีดลง
เร็ว
เร็ววางมีดลงคุยกัน ต้องการอะไรต้องการอะไร
ได้แล้วครับขอโล่หน่อย
เร็ว ต้องการอะไรใจเย็น มีอะไร ต้องการอะไรวางมีดลง
เจมที่ของวิภาวดีรถติดอยู่เลยครับตอนนี้
ฮะ
แต่
บอส
บัสขอไฟเขียวซ้ายวิภาวดีแบบเดิม โอเค ฟังถือมีด บ้านเขาฟังให้
อย่านะ
ต้นตรงข้างพูดจาไม่รู้เรื่องนะ ทางที่ยังจับใส่ตำรวจ ลง
วางมีดก่อนเดี๋ยวผมกลับ แล้วจะถือไว้ทำไม เพื่ออะไร ต้องการอะไรบอกมา เร็ว ต้องการอะไร ก็ต้องการอะไรบอกมา แล้วถือไว้ทำไมมีดอ่ะคนอื่นเขากลัว
หยุดหยุดบอกให้หยุด หยุด บอกให้มึงหยุด
เอามีดออกเอามีดออก
เหยียบลูกเหยียบลูกเหยียบลูกพลิกตัวพลิกตัวเลยพลิกตัวพลิกตัว พลิกตัวพลิกตัว
ขอกู้ภัยหน่อยมีการยิงขอกู้ภัยขอกู้ภัยขอกู้ภัย ยิงยิงมียิงขอกู้ภัยด่วนด่วนปั๊ม
ครับ
เที่ยว
เดี๋ยวขอกู้ภัยด่วนเลย
บางจากวิภาวดี
ทราบแล้ว
เข้าไหน
เฮ้ยโดนขาป่ะ
ดูดิ
ขาลงขา
ขานอนไป
ต่อไปต่อ
มี tourniquet ไหม tourniquet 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 ด่วนด่วนด่วน
มันโดนโคนไม่เป็นไรโดนโคนใช่ไหมโดนขา เออ
tourniquet tourniquet
เนี่ยอยู่ดีๆไม่ชอบ
บอกแล้วบ้าบ้าให้จริงเนี่ย
เรียบร้อย
ถ้าบ้าไม่จริงมึงจะโดนแบบนี้ไงฮะ
เข้าไหน
ข้างไหน
ข้างไหน
ข้างขวานี่
ข้างขวา
พลิกตัวครับ
เข้าตูดเข้าตูด
เตาว่าของเตา
มาบอยหน่อยพี่
สองสอง
สองเพื่อน
รัดข้างบน
ตรงไหนเป็ด ขาซ้าย ขาซ้าย ตอนนี้ รัด tourniquet ไว้ก่อน ทราบเป็นคนรัด tourniquet เรียบร้อย เดี๋ยวทราบ
อย่าเพิ่ง
เบื้องต้นถือมีดเดินใส่ตำรวจนะเจรจาแล้วไม่วาง มีการใช้อาวุธปืน ยับยั้งในที่เกิดเหตุไป 1 0 3ไปวันที่5
มันต้องเจ็บดีแล้วเจ็บมึงก็ตาย
กูบอกแล้วบ้าบ้าให้จริงมึงบ้าไม่จริงมึงเจ็บแบบนี้แหละ
3 0 3 0
คนบ้าไม่เจ็บหรอกไอ้ห่า
บอก ต่อ